ตัวนี้เป็นเต้าดีดรุ่นใหม่ล่าสุดของ DEWALT นะครับ เป็นรุ่น Atomic มีอัตราทดที่3:1นะครับ ชักกลับได้ไวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูตอนนี้เป็นช่องใส่ผงนะฮะ ตัวค่อนข้างเล็กมากนะครับ สวย มีที่เหน็บเอวด้วยนะฮะ เล็กมาก อันนี้จะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้คืออันที่ผมใช้อยู่นะฮะ ดูขนาดนะครับ body ด้านข้างมียางนะครับ จับได้ฐานมือมากๆนะครับ สวยมาก เล็กมาก ตัวนี้เขาจะมาพร้อมผงนะครับ เป็นผงสีน้ำเงิน กันน้ำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ผงแล้วก็เอาไปดีดให้ดูความเข้มของเส้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ดูระยะชักแบบคร่าวๆกันนะครับ ฝาปิดค่อนข้างแน่นนะครับ เป็นฝาใสด้วยนะ มาดูกันนะครับ ระยะทาง 7 เมตร เราจะต้องหมุนเต้ากี่รอบนะครับ เพื่อที่จะเก็บสายมันกลับมาได้นะครับ ทั้ง2รุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวสแตนเล่ตัวธรรมดาที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านะครับ และนี่เป็นตัว Atomic ตัวใหม่นะครับ โอเค ลุย 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15 16 17 ประมาณ 17 รอบนะครับ มาดูตัวนี้กันบ้างฮะ 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51.
52 53 54 รอบนะครับ เหนื่อย ถ้าเราดึงลงมานะครับ ตัวรอกมันจะหมุนตามเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่อยากให้หมุนเรากดตรงปุ่มนี้ครับ ดำๆที่อยู่ตรงกลางมันจะเขียนว่า press นะครับ กดลงไปปุ๊บ ทีนี้มันก็จะล็อกครับ มันก็จะไม่หมุนตามนะครับ ไม่เกะกะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดีดเส้นให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงิน นี่แน่ เดี๋ยวต้องไปคลุกผงให้มันเข้ากับเนื้อกันอีกหน่อยนะครับ ผงยังไม่ค่อยเข้าเนื้อดีเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าเล็กมากนะครับ แล้วก็สวยด้วย แถมยังเหน็บเอวได้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยากหมุนจนเมื่อยมือก็ ไปหาซื้อกันมาใช้นะครับ ของมันต้องมีจริงๆว่ะ มีขายแล้วนะครับ ทั้งในร้านค้าออนไลน์และห้องซื้อขายนะครับ ให้ไวเลยครับหนุ่ม ของหมดไม่รู้ด้วยเนาะ